ต้องเบียร์ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์
เบียร์ นี่เด้ลูกนี่เด้
นี่เด้นี่เด้
เถาแห้งนะเถาแห้งก็ต้องไปกรอบแล้วค่ะ เธอไปซื้อไป อันไปส่งให้นะ
อ่า
นี่เดี๋ย
อ่า
ถืออยู่แม่นอยู่เนี่ยบ่สดบ่ใส่เลย
เพิ่งบ่ได้นอนพร้อม
อ่า ของแท้
แล้วพูดเบรกสิเด้
แม่นจ้าแม่น
บ้านเราเด้มื้อเนี่ย
บ้านแล้วด้วยน่ะ
มาถ่ายแบบนี้ นี่ไหม ถ่ายให้หน่อย แม่
รจนาเอ๋ย
อยากอันนั้น อยากมาอยู่
นี่รถบ้านมาใช้หา
ไม่เห็นและบ่จ้ะ นี่ล่ะ สวยไหมคะ ไปถ่ายค่ะ
มามามา มามาถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งหน่อยค่ะ
โอ้จะได้ขึ้นเวทีอยู่ มันบ่ขึ้นจ้ะ บ่ขึ้นก็ให้อยู่นี่แหละเออถ้าเทียขึ้นเวทีบ่
งามๆได้ไหมรถ
เวทีให้ล่ะจะบ่ได้
หลายๆรูปแม่
เอาได้หลายเที่ยนี่
ขออีกค่ะ
ตับตับตับ
บัวบัง
เดี๋ยวอย่าช่วย เอาของแม่ก็ได้ของแม่ก็ได้
คุณรจนาคุณจะไม่กลับมาแล้วเหรอ
มีคนมาเซอร์ไพรส์ครับวันนี้
อ่า อันนั้น
โอ้ยถ้าถ่ายรูป
ให้ค่าแรงเยอะๆหน่อยค่ะ เซ็กซี่ปะ
ได้ไปนี่
ไม่ได้มาแล้วสวัสดีค่ะ มักหลาย มักหลาย
มาใส่เสียงงานจังนี้
พ่อบี้
มีบ่นี่มี
เลียนแบบเขามีเลียนแบบ
คือหลาน
เออ
อ้าว
นาน
ปล่อยพ่อใส่ขึ้นลาบอกกันนะ
ขายอยู่ด้วยจ้าเสือ
ขายมาสิ
ขายอยู่ด้วยจ้า
โอ้ยมอนิ่งแม่
ได้
ทักไปเลย ที่ไหน
ทักไปที่เฟซเบา
ครับ ที่อาจารย์นักดนตรีอยากได้อยู่เด้
สำหรับวัยรุ่นแม่ที่แบบเขาเจ้าแบบอยากได้เลยขายขายขาย
อาจารย์นักดนตรีอยากได้อยู่เด้
เบอร์ S เบอร์ M นะคะ ตัวละสองร้อย สองร้อยแปดสิบนะคะสองร้อยแปดสิบเบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ตัวละสองร้อยเก้าสิบ
เบอร์ S เบอร์ของพ่อใส่เบอร์ เอ็กซ์ แอล
เบอร์สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไป
เบอร์เดียวกับแม่เลย
สามร้อย
สอง L ขึ้นไปสามร้อย
ใช่ เฮ็ดรุ่นนี้มาอยู่ ซื้อได้ที่เฟซบุ๊กบ่าวโทนค่ะ
เออหนาคือกันเลย
หนักกว่าหนักหมอนจะทำ
ก็จะเก็บ เนาะเฮ็ดเฮ็ดจักรุ่นนี้เนาะพี่เนาะมาใส่
เฮ็ดให้แน่ จองสองตัวเด้อ
ทักไปที่ Facebook บ่าวโทนเลยนะคะตัวนี้นะคะ
ครับ
พ่อบี้ใส่ผู้หลายอีกอย่าง
เสื้อผู้บ่าวคนแรก
เอา พ่อใส่ขึ้นลาบ่ได้
นี่
เอ้ยเพิ่นสิใส่ผู้เดียวเพิ่น
ราคาสองร้อยแปดสิบบาทถ้าเบอร์ L
เบิ่ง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 ลามานี่ลามานี่
ไ
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ครับ ราคาแตกต่างกันนะ
ของพ่อ
X เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล อ่ะตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ
ครับ
ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบห่างกันสิบบาท
ครับ ถูกต้องแต่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่
สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไป สามร้อย บาท
ครับ นี่ครับ
สวยมาก สวยมากเท่มาก
ครับ เสื้อผู้บ่าวคนแรก
โอ้ยยังไม่ดี
เสียงแม่
โอ้ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ แอดมินกดครับ แอดมินมหาธนดลนะครับ มารวมตัวกันอยู่นี่นะครับ รอครับรอ
ไม่ได้เอาก็พอ
เอา เอา เอาจนห่อนแล้วห่อนจนเอาแล้ว โอ้ผู้ใดผู้จัดการครับ แบกถ้วยแบกจานมา ต้องมีเมนูเด็ดแท้เลย
ผมลืมยางกลับไปอีกรอบเบิดระเบิด
เอาพี่น้อง เดี๋ยวต่อคลิปครับพี่น้องครับไปเบิ่งต่อคลิปครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งต่อคลิปนำครับพี่น้องครับ ว่าต่อคลิปสิเป็นหยังจังใดครับ พี่น้องครับ โอ้ ได้หยังมาอีกแล้ว
อจก ให้พ่อบีดำเนินรายการต่อ
ครับเอามาหาสิไป
ไปทักธุระกันไปถือ
ไปถือของให้บอสก่อน
จะทำเพิ่มเติมคลิปเราออกมาน่ะนั่งหัวโหลด
ผู้ใด
มันยังกันใส่
เป็นหยัง
คือไก่หน่อยฮัดยางนี่
เด้
เออ
มาสั่งมาแล้วแท้
ได้ที่
เรามาอยู่เรามาอยู่
มาสั่งมาแล้วแท้
เรามาอยู่เนาะว่าจะได้กันเลยตัว
เออ
ตัวขาหนีบทั้งมีพุงไปใส่ระบุญ
ไปไว้แท้
ไปบ้านแล้วที่ข่อยได้ที่ข่อย
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นแนมเห็นข่อยอู้เป็นตาหยาดเนาะเพิ่นเอามาเบิ่งหน้าเจ้าของให้
เออคลิปนี้ลูกสาวนินทาเจ้าเด้อพอกันใช่
มาเบิ่งเอาเพราะว่าถึงที่ข่อยแล้ว
เออ
จะไหนถึงที่เราเราบอกข่อยสิบอกบ่ได้
เออเราบอกฮอด
แม่น
หูยุ่มบ่อยู่พุ่นเนาะ
เราบอกเขาดูเขาดูข่อย
เอาไปยังลงแล้วบัดนี้ธนดล ฮะ อีหยังก็ยังส่งบ่ซื่นเด้อ ฮะ ไลฟ์สดแม่ ให้ลูกสาวแม่ เออ โอ้ย เบิ่งหน้าแน่ เบิ่งบ่ได้ พู้นแล้วอยู่ร้านค้าอีหล่าเอ๋ย
ออกหลังโรงเรียน
แม่น หม่อง หม่องแยกๆ กัน ฟ้าวไป
ไปเลยแม่นบ่
แม่น นี่อยู่ อยู่ร้านค้า พู้น ทางนอก โอ้ย เขาหนีข่อยเบิดแล้ว พี่น้องเอ๋ย เอา นั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะ เขาหนีข่อยเบิดแล้วพี่น้อง อยู่หน้าเต็นท์อีหล่านี่ล่ะ เอา สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องหลักช่องใหญ่นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับ อีหล่าเข้าเต็นท์แล้วครับ มันฮ้อนครับพี่น้อง มันเอาไหม ฮ้อนเอา อีหล่าเข้าเต็นท์แล้ว พักผ่อนพัดลมแล้วครับ นี่ มาเบิ่งพ่อเอกเฮีย หน้าใสเป็นลิ้น เออ ซุมื้อเพิ่นหน้าใสตัว เพราะว่าหยัง เพิ่นบ่ค่อยได้ตากแดดครับพี่น้องครับ ไอ้ทางช่องใหญ่เด้อพ่อเอกเด้อนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้ตากแดดครับ อยู่แต่ อยู่แต่ในแอร์ ออกมาอีกเทื่อก็ค่ำแล้ว
จ้า
อ่า เอาพี่น้องครับ ทางช่องเสี่ยบี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ